สวัสดีครับ นี่คือรายการข่าวสั้นช่องวอราเติ้ลประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์ มาเล่าให้ฟังแบบกระชับเข้าใจง่าย มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นข่าวแรก ประวัติศาสตร์ใหม่ โอปอ สุชาตา คว้ามง มิสเวิลด์ สองพันยี่สิบห้า คนแรกของประเทศไทย เป็นที่ฮือฮาไปทั่วโลก เมื่อโอปอ สุชาตา สาวไทยวัย ยี่สิบสี่ ปี คว้ามงกุฎ มิสเวิลด์ สองพันยี่สิบห้า ไปครองได้สำเร็จ ในการประกวดรอบสุดท้าย ที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ เธอเป็นสาวไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่ได้ครองตำแหน่งนี้ ด้วยบุคลิกโดดเด่น ความงามแบบไทยแท้ ผสมผสมผสานกับการตอบคำถาม ที่เฉียบคมและทรงพลัง ทำให้ทั้งคนไทยและนานาชาติประทับใจอย่างมาก ข่าวที่สอง คนไทยเฮ พาสปอร์ตไทยขยับขึ้นอันดับที่ ห้าสิบเก้า ของโลก เที่ยวได้ไม่ต้องขอวีซ่า แปดสิบสอง ประเทศ จัดอันดับล่าสุดโดย Henley Passport Index พบว่าพาสปอร์ตไทยขยับอันดับขึ้นมาอยู่ที่อันดับ ห้าสิบเก้า ของโลก โดยคนไทยสามารถเดินทางเข้าได้ แปดสิบสอง ประเทศทั่วโลก โดยไม่ต้องขอวีซ่า หรือขอวีซ่าเมื่อเดินทางถึงประเทศยอดนิยม เช่น ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สิงคโปร์ บราซิล และมัลดีฟส์ ถือเป็นข่าวดีสำหรับนักท่องเที่ยวและผู้ที่เดินทางไปทำงานหรือศึกษาต่อต่างประเทศครับ ข่าวที่สาม เปิดตัวบัตรคนไทยดิจิทัล เริ่มทดลองใช้ใน สาม จังหวัดนำร่อง กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เปิดตัวโครงการบัตรประชาชนดิจิทัล โดยเริ่มทดลองใช้ในจังหวัดเชียงใหม่ ขอนแก่น และชลบุรี ประชาชนสามารถยืนยันตัวตนผ่านมือถือ แทนการพกบัตรตัวจริง เตรียมขยายทั่วประเทศภายในปลายปีนี้ เพื่อรองรับบริการภาครัฐยุคใหม่ ข่าวที่สี่ เด็กไทย สร้างชื่อคว้าเหรียญทอง โอลิมปิกคณิตศาสตร์ ที่ประเทศเกาหลีใต้ นักเรียนไทยจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา และมหิดลวิทยานุสรณ์ คว้าเหรียญทองจากการแข่งขัน คณิตศาสตร์โอลิมปิกนานาชาติ ที่กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทย และเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยทั่วประเทศหันมาสนใจสายสเต็มมากยิ่งขึ้น ข่าวสุดท้าย เปิดทดลองใช้รถไฟฟ้าสายสีชมพู ส่วนต่อขยาย เมืองทองธานี ฟรีถึงสิ้นเดือนนี้ การรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย รฟม.ร่วมกับบมจ.นอร์เทิร์นบางกอกโมโนเรล เปิดให้ประชาชนทดลองใช้รถไฟฟ้าสายสีชมพู ส่วนต่อขยายเข้าเมืองทองธานี ตั้งแต่สถานีศรีรัชไปจนถึงสถานีปลายทาง เมืองทองธานี โดยไม่เก็บค่าโดยสารตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนในพื้นที่เมืองทอง และเชื่อมต่อกับระบบรถไฟฟ้าหลักได้สะดวกยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้คือรายการข่าวสั้นช่องวอราเติ้ล หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Woratle Channel ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ